อิทังโนญาตีนังหอโตบุญและกุศลที่คุณโยมใส่บาตรวันนี้ขอที่กุศลผู้มีพระคุณทั้งหลายมีมารดาบิดาปู่ย่าตายายทั้งเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายจงมารับส่วนบุญส่วนนี้พร้อมกันทุกท่านเถิด สัพพพุทธานภาวนาด้วยพาพระพุทธเจ้าสัพพธรรมานภาวนาด้วยพาพระธรรมสัพพสังฆานภาวนาด้วยพาพระสงฆ์ สัทธาสติวันตุเตขอสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเถิด พักอยู่ตรงไหนเนี่ย
รู้เจ้าไป
โอ้
โอ้